สบายดีป่ะลุง อืม เฮ้ มาเพิ่มอีกเนาะ <coughs> แต่ขายของเลยลืมไป เฮาก็จังมาซื้อหาใดเนาะบ่จักจักหาใด ปินลัง อืม
โอ้สบายมาก ช่วงเขาขายตลาด เอาหิวนะ จนจนไปก็ได้เนาะขายสิบปลายโล
ช่วงขายตลาดแน่นั่นแหล้วเนาะเพื่อ
ละหมื่น
คันสิเอาไปนิดน้อยเพิ่นจักสิแม่นจักเที่ยว ฮ่า
ช่วงนี้กินแก่เลยมาขายเลยตลาด
จัง อืม อืมเรื่องเล่นบ่ลุงเอ้ย ร้านเก่าร้านเดิม ก็ค้าประจำคือเก่านะบ่ลุงเอ้ยเคยมาซื้อ อืม อืม มะเขือบ่ลุงเอ้ย แบบบ่ลุงสิปลูกนี่แหละแหม ยังบ่ทันได้เหน็บในเนาะว่าสิปลูกเลย <laughs> ว่าไปก่อนเลย จักสิเป็นแบบใดล่ะบ่ลุงเอ้ยมารอเบิ่งกัน ถ้าเบิ่งกันบ่ลุงเอ้ยว่าบ่ลุงสิปลูกหยังเนาะ อืม มีโอกาสเข้ามาในเมืองครับลุงบอยแล้วก็ลุงมี บ่าวตาบ่าวดุยพุ่นเลย สามหนุ่ม อืม หลายๆหนุ่มบ่ได้มากอะ อย่าพาเสียใจกันเด้อ เถอะนะบ่เลย เราเบิ่ง กันไว้เนาะ ไปบ่ลุงไปเบิ่งร้านใหม่บ่ลุง ตอนนี้ก็มาเบิ่งปลาหมึกเลยดูว่าเบิ่งกุ้งเบิ่งหยัง อาหารปูปลา ของทะเลล่ะบ่ลุง เฮ็ด กินแล้วหอม อ่า แม่นว่าแต่ว่าสิเว้า
ย้อนจะบ่ได้ลงขายเสียงไม่ใช่เอาบ่ได้ก็หอมเนาะ
<laughs> เบิดมือเบิดคืนน่ะเอาอีแล้วเนาะ
เคยไปกรุงเทพเนาะกินอยู่โคราช
อืม แม่นดู ถ้ากล้องสั่นกล้อง กล้องสั่นกล้องวัวก็ขอโทษขออภัยนะบ่เนาะ สบายดีแล้วบ่ลุง เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะที่เข้ามารับชมช่องบ่ลุง ก็ขอสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแรงเบิดสุขทุกคนเนาะ ขอร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อบ่ลุง ที่มา support บ่ลุงเนาะ ทั้งรับชมคลิปบ่ลุงแล้วก็ช่วยเหลือบ่ลุงตลอดเนาะลุงเนาะ อ๋อตีนไก่บ่ลุงเอ้ย อิหยังนั่นน่ะ สามพันหลือป๊อด
สามพันได้ห้องไปขายสามพัน
สามพันเนาะ หมูยอแล้วก็ลูกชิ้น อืม อืม มาเด้อมาเด้อขายปลาหมึกเด้อ ปลาหมึกปลาหมึกเอ้ บ่แน่บ่แน่
ร้านบ่รู้อิหยังก็ มาขาย
อืม สี่สิบก็ได้ <laughs>
จับนี่กัน
ตั้งไว้นะแม่นนะ อืม
แต่ก็มันก็จะมาของนะเดี๋ยวนี้
อืม ตอนนี้เราก็สิได้กลับแล้วบ่ลุงเอ้ย ซื้อของเสร็จสิ้นแล้วอยู่ รถนำบ่ลุงเอ้ย
เออก็ ก็
อืม
ครับ เขาออกไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งหนักบ่หนักเนาะ ก็บ่หนักบ่ลุงเอ้ย
เที่ยวหนึ่งก็ว่าหิวจะตายลื่นกันเท่แล้วเนาะ
แม่น <coughs> น้ำบาทเด้ อืม
นี่เป็นแก่เอาโลดได้ยังเนาะได้ยังในพักบ่
เบิ่ง
ได้หลายๆสั่นได้ผ่านปาก
ปาโต
ไม่ค่าใส่จักสั้นนะนะ
ใจออกก็ว่าน่ะ
อากาศหูจักสาย
มันตายตอนนี้แหละ มันไปมันตายของรัฐ
เอาบานประกอบที่คุณเดินบอลมาเป็น หรือผ่าน
ไปยังสะดวกสบาย
แล้วความญี่ปุ่นบอ
โอ้ไม่ค่าใส่สองสามสั้นบ่
บ่ได้ก็ให้ใส่
เอาใส่สั้นเดียวเนาะ
เป็นห่วงเด้ย่านบ่ได้มาซื้ออีกนะเด้
แม่นขอบใจหลายๆเว้ย
ไม่ข้าวไม่ถูก
เป็นห่วงแต่ว่าตัวเงินตัวคำได้อยู่ได้
บ่แม่น
ว้ายบ่นะบ่
เจ๊มึงบ่ได้เอาใส่พาสปากมึงไปคล้องคอนะเมื่อเจ๊
ใส่บ่คล้องคออะไรลูกเอ้ย
โธ่
อืม
เนี่ย
อย่าหัวหลานเอ้ย
เขามาเลือก แนวกินนะพุ่นเนาะ แนวใส่บาตรพุ่นไง
ขนมข้าวกูยังใหายใส่อยู่นี่ขี้ฝุ่นกระยามันขอแต่ว่าหาอัดปากไว้
มันกินแนวใส่บาตรไปใส่บาตร อืม ขนมพุ่นไง
เออกันโอเค น่าน่าน่า
ปอ ร้านขายของชำแถวตลาดพุ่นเลย
อันโมเมนปกติก็ไออยู่แล้วยำลงยำพ้นเนี่ยพอเห็นได้ไอแบบนี้นะไอย่านกันแบบนี้ไอย่าน
มา กับ ขนม มาม่าตัวนี้ก็สิประมาณ
โอ้ตากล้อง
อืม
ก็เลยตื่นมันตากล้อง
แต่พ่อแต่แม่นะการมีอยู่นะไอแบบนี้เป็นวัดเป็นไออะไรไปกันบ่
เป็นอะไรลุง
แม่นะเป็นฤดูของมันนะ
เนาะ มันมันล้มมันก็มีอยู่แล้ว
มีบ่ได้เอาบ่เนี่ย เอา
เป็นไง
ปี ปีโป้
จะแม่นไปยืนไกลเถอะเด้โอ้ย
ผลไม้
บ่อันอยากว่าเข้ากล้องถึงเจ้าเขาก็บ่ยันเอาเบอร์ค่ายเอาเขาเขาก็นั่นหูแล้ว
เอ้ก็จะถ่ายเนาะคนงาม
มีแฮง
แม่ค้างามเนาะ
แค่ข้างงาม
มานี่
เพื่อว่าพุ่งไว้สั่น
น่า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 
จะพุ่งมาแวะอีกใช่ไหม
บ่แล้วยันนานจะเขาแต่นี้เด้ยันมา
แม่ค้างามให้ก็อยากให้เขา
อย่ามาหาจับ
แม่นเนาะ
มาหาจับหนึ่งจับสองจับแก๊สมันเป็นอะไรอย่างนี้
แม่ค้างาม อืม ประมาณยี่สิบห้าที่ตัวนี้เนาะ
กูบ่ได้เห็น
ยี่สิบห้า
แต่มือกูเนี่ยก็หาก็มา
มาม่ากล่องบ่
อืมยี่สิบห้า
มือบ่
โอ้มีเงินเนาะซื้อไปเนาะ
ใครแต่มันแล้ว
ซื้อไปเวลาหิวข้าวเขาก็ต้มน้ำร้อน
โอเค
ใส่น้ำร้อนแล้วน้ำเย็นน้ำร้อน
น้ำร้อน มันก็สิมีขอบมันเลยใส่พอดีเพียงขอบ
อืม
ขอบไม่ถึง
เออ แล้วมาม่าอันกล่อง กล่อง
มันไปหากันหนีแล้วเขา
ยำยำ
ก็หอกก็ห้อนและเจ้าเดือนจับเงินหลายๆใบ
หมูสับ โจ๊ก ยังบ่เคยกินโจ๊กจักเทื่อบ่รู้ ยูโร ยูโรเค้ก
อะไร มีฮอตอะไรไหม
ยัง
มากยังดอง
เอาในแม่แท้ใหม่ที่อยากว่าเอาไปกินได้ไหม
มะกอก กอกดองบ่
มากยัง
เอาไปเลยกินเลย
เย้ย
เอาไปเลยเอาไห่นะเอาให้พวกยาย เอาไห่หรือว่าเอาไห่นะเอา
อ้าว จับ <laughs>
ถ้าเบิ่งก็สื่อเอา
บ่ยานานเอาไปกินสมเลยเอาไห่
อ่า
มากยังก่อน
เราบ่มักบ่ให้รอบ่ให้กินก็ได้
ขอบใจหลายขอบใจหลายแม่ขาย
มากยังขอทำ
มากอันนี้วะ
พวกของส้มนั่นแหละเขาดอง
มากยัง มากอันมากกระแซวบ่แม่นมากอันนี้ก็
อืม
ถ้าเขาเอิ้นหมากยังลืมเลย
แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีพุ่นลุงเอ้ย
โอ้ย มะกอกเหลื่อมดอง
เจ๊ใจปั๊บมาเลย
ใจปั๊บมา
เอาให้ไปกินน่ะ ให้เพิ่นเอาใช้ ปฏิเสธ ขอโทษทำไม่หลาย ปฏิเสธ
เฮาก็บ่ ก็ขอโทษหลายนะพุ่นลุง
แต่แก๊สนี่ ทำได้
อืม
อาทิบุญโหดซื่อ บุญห่างให้อะไร
เลือกน้ำต่อพุ่นลุงเอ้ย
ที่เฮาอันบริแก้หันเอาแต่แก๊ส ป้าขี้พุ่นบ่ สีส้มก็มีเลย นี่
เดี๋ยวเอาโค้กนะ
พวกนี้
โค้ก
ไอ ไอไอ
ได้ โอนกิน รถ กระหอกกระเท คงไว้ก็ได้ดอกฟ้านั่นมึงไปเอาดอกเดี๋ยวเขาเรียก
พวกขนมนี่บ่เอาบ่
มันนักบ่
อย่าลืมเลย
อืม
อย่าลืมอย่างนั้น ห้าพัน
เคยมีประสบการณ์
มันขายย่อยมันจะซ่อมไหม ขายย่อยก็ห้าพัน
เลือกขนมอยู่พุ่นเลย ไปใส่บาตร อืม
ขายอยู่ดู ขายแต่ว่าขายอยู่แต่เป็นพวกข้าไม่ได้ปลา
บอดี้มอในคล้ายไหนไหน
ดีมอนะ เดี๋ยวเอาเป็นแก๊สอยู่ที่โอ้ยตัวใหญ่นะ
อืม
อันคิดหาพันแพ็คหนึ่ง ของไทยเลยค่ะ
อันนี้เด้
อันนี้ก็สิบกันสิบหากันใช่ อันนี้หกพันกีบ
บ่ต้องนมหลายเลยพุ่นลุงเอ้ย
อากามานี่ดีมอนะสดๆร้อนๆเลย
มันแสบอยู่บนนี้
แซ่บมันเป็นพวกอันอันเด็กน้อยเขาก็มากิน พวกบำรุงเม็ดเลือดขาวเลือดขาว
แซ่บกว่าดีง่าแล้วเนาะ
อืม ปลาเอาขึ้นเทิงไปเอาคนมา
ดีงามันสิออกมันๆพุ่นลุงเอ้ย
เอา
คนมัน
เป็นยังไง นี่
อืม
บ่ชอบดอกมันเศร้าดีแล้วมันตายคือเด้เลย มันจะโดนอะไร
ดีงาม อืมสบายดีปะลุง อ่าตอนนี้ก็กลับแล้วลุงเอ้ย
โอ้ เอานม
อุ้มพุ่งพุ่งพัว
เอาละป้านี่เราอารมณ์เลยขนม
เห็น
ลุกแล้ว ฮู้
บ่ลุงนี่ถือกุ้งเลย อืม เพื่อของอยู่รถก็ ก็
เต็มกระบะเลย เอาไปก่อน
อ๋อ
เอาลงมาทางนี้ก็ได้
สุดจัดมื้อนี้ก็หลายเติบบ่ลุงเอ้ย
เอาทั้งหลาเลยมามือเดียว เดี๋ยวฝั่งไหนเลย
ครับ
เดี๋ยวมาฝั่งไหน
มีแต่พวกอันนั้นที่เอาไว้เนาะของแห้งบ่ หรือว่าตัวนั้นก็ปาไว้นอกนี่ อืม
มาตัวนี้ก็ได้ตัวมันตั้งเลย ไงบ่ ต้นคุ้มนะพ่องโด่งเลย
ย่านมันสิแตกนะบ่ถือเอา สิแตก
อืมผมมีรถยางยังบ่จักเนาะ
หมดแล้วผมไปหอย
เห็นเด้อ
หอยที่เราอะไรมันอยู่ทางกูด
เอ้ผมเป็นหยัง
เดี๋ยวตั้งแต่ทางกูด
นั่นแล้วต้นคุ้มกันเอง
บ่ได้อยู่ในกระบะมันยังยันโตด
แมน ยันต้นนอกๆเลย
บ่คือบ่คือกบมือนั่นเด้
อยู่คนละแจ้เนาะ ก็เสียลุงไง ไอ้ลุงตั้งไว้มันก็อยู่คนละแจ้
อายุมันติดออกแต่กระบะบ่ได้
อันนี้ฟ้าว่าอยู่นอกก็ได้ ครับ น้องแม่ตาลืม มาซื้อเครื่องเอาไฟฟ้าในกระตาโหลดเขา
ใครแต่เขาเจ้าบ่ทันไปเนาะ
ดีแต่เขาเจ้าว่าละเมื่อเขาเจ้าเมื่อเนี่ย เจ้าได้กล้วยด่าพ่อ หัวแท้ก็ได้
<laughs> มาวันนี้พ่อลุงก็สิจบคลิปนะพ่อลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องพ่อลุงเด้อ
ตามไปรับส้มช่องบอตายเลย
ฝากติดตามรับชมช่องบ่ได้เด้อพี่น้อง
สบายดี
นี่ไว้